สวัสดีค่ะ อาจารย์วรานันท์ตันติเวชนะคะ อาจารย์เป็นอาจารย์ประจำคณะเศรษฐศาสตร์ศรีราชานะคะ วันนี้อาจารย์ก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างมากนะคะ ที่ได้มีโอกาสมาพูดคุยกับน้องๆนะคะ ในฐานะผู้ที่มีประสบการณ์คนหนึ่งนะคะ ที่เรียนจบจากสาขาวิชาเศรษฐศาสตร์มานะคะ ซึ่งน้องๆคนไหนนะคะ ที่อยู่ในช่วงของการตัดสินใจนะคะ ว่าจะเลือกเรียนต่ออะไรดีนะคะ หรือว่าใครที่มีญาติพี่น้องที่อยู่ในช่วงของการตัดสินใจแบบนี้นะคะ ก็แล้วเปิดมาเจอคลิปนี้เนาะอาจารย์เชื่อว่าไม่ใช่เรื่องบังเอิญแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นหยุดฟังอาจารย์สักนิดนึงนะคะ เผื่อว่าจะได้ความรู้อะไรที่จะเป็นคำตอบดีๆในชีวิตกลับไปก็ได้นะคะ ในฐานะรุ่นพี่คนหนึ่งที่เรียนจบจากคณะเศรษฐศาสตร์มานะคะ ถามว่าทำไมน้องๆถึงควรที่จะเลือกเรียนสาขาวิชาเศรษฐศาสตร์นะคะ อาจารย์ก็จะบอกว่าเพราะว่าเศรษฐศาสตร์นะคะเป็นสาขาวิชาที่เราสามารถใช้องค์ความรู้ได้ตลอดชีวิตนะคะ ตั้งแต่เรื่องการตื่นนอนนะคะ การใช้ชีวิตประจำวันนะคะ การรับสื่อต่างๆนะคะ แม้แต่กระทั่งการเลือกอาหารแล้วก็ของใช้ต่างๆนะคะ ทุกอย่างล้วนแล้วแต่สามารถใช้องค์ความรู้ทางด้านเศรษฐศาสตร์เนี่ยมาช่วยในการตัดสินใจได้ทั้งหมดทั้งสิ้นนะคะ นอกจากนี้สาขาวิชาเศรษฐศาสตร์นะคะ น้องๆยังสามารถที่จะประยุกต์ใช้กับศาสตร์ด้านอื่นๆ ได้แทบทุกศาสตร์เลยนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าในช่วงนั้นเนี่ยเราสนใจในด้านไหนนะคะ แล้วก็เราอยู่ในฐานะไหนในช่วงเวลานั้น อย่างเช่นถ้าเกิดเราอยู่ในฐานะของผู้ผลิตนะ ในช่วงนี้เนาะเราอยู่ในฐานะของผู้ผลิตนะคะ เราก็อาจจะสามารถ ใช้องค์ความรู้ทางด้านเศรษฐศาสตร์นะคะ ทำการผลิตโดยใช้ต้นทุนที่เหมาะสม เรารู้จักการเลือกต้นทุนที่เหมาะสมนะคะ การจัดสรรทรัพยากรยังไงให้มีประสิทธิภาพมากที่สุดนะคะในเทอมของผู้ผลิตนะ หรือเราอาจจะอยู่ในช่วงของผู้บริโภคนะ ฐานะของการเป็นผู้บริโภค องค์ความรู้หรือว่ามุมมองทางด้านเศรษฐศาสตร์เนี่ยก็จะช่วยให้น้องๆเนี่ยรู้จักในเรื่องของการบริโภค การออม แล้วก็การลงทุนที่เหมาะสมได้นะคะ หรือแม้กระทั่งในอนาคต ถ้าเกิดน้องๆเติบโตขึ้นมาเป็นผู้บริหารประเทศนะคะ องค์ความรู้หรือว่ามุมมองทางด้านเศรษฐศาสตร์ ก็จะช่วยน้องๆนะคะ ให้สามารถที่จะกำหนดนโยบายนะคะ หรือว่าทิศทางทางเศรษฐกิจนะคะ แล้วก็ใช้นโยบายนั้นๆเนี่ยแก้ปัญหาทางเศรษฐกิจได้นะคะ และถ้าถามต่อไปว่าทำไมถึงต้องเลือกเรียนเศรษฐศาสตร์นะคะที่ คณะเศรษฐศาสตร์ศรีราชานะคะ ก็จะขอตอบในฐานะอาจารย์ผู้สอนนะคะที่สอนอยู่ที่คณะนี้นะคะ ว่าคณะของเราเนี่ยมีจุดเด่นอยู่หลายประการนะคะแต่ว่าวันนี้ที่อาจารย์จะหยิบยกมาให้เนี่ยขอเป็น2ประการหลักๆนะคะ เรื่องแรกของเรานะคะก็คือเรื่องของทำเลที่ตั้งของเรานะน้องก็จะเห็นได้แล้วนะคะว่าคณะของเราเนาะตั้งอยู่ใกล้แหล่งนิคมอุตสาหกรรมนะคะใกล้ท่าเรือต่างๆเนาะใกล้สถานที่บริการทางการท่องเที่ยวต่างๆเนาะใกล้ตัวแหล่งทรัพยากรธรรมชาติต่างๆประมงชายฝั่งนะคะหรือว่าแม้กระทั่งป่าไม้เนาะมันก็เลยทำให้คณะของเราเนี่ยนะคะมีโอกาสที่ดีค่ะที่จะสามารถเข้าถึงหรือว่าเรียนเชิญวิทยากรหรือว่าผู้เชี่ยวชาญนะคะที่มีความสามารถนะที่หลากหลายที่อยู่ในกลุ่มธุรกิจต่างๆเหล่านี้ที่อาจารย์พูดมานะคะเพื่อมาบรรยายให้ น้องๆนิสิตที่เข้ามาเรียนที่นี่เนี่ยได้รับรู้นะคะจากประสบการณ์จริงนะคะเป็นสถานการณ์ที่จากประสบการณ์จริงของท่านผู้เชี่ยวชาญต่างๆนะคะรวมไปถึงการนำนิสิตลงไปศึกษาดูงานนะคะ เรายังสามารถที่จะเข้าถึงนะแล้วก็พานิสิตเนี่ยไปศึกษาดูงานในภาคส่วนต่างๆที่มีความเกี่ยวข้องนะคะกับเนื้อหาทฤษฎีทางเศรษฐศาสตร์นะคะทำให้ผู้เรียนนะคะได้เรียนรู้จากสถานที่จริงนะแล้วก็สถานการณ์จริงนะคะ ซึ่งเสมือนกับว่าเรามีห้องแลบในโลกแห่งความเป็นจริงส่วนตัวให้คณะเรานะคะทำให้นิสิตที่จบจากคณะเรานะคะหรือว่ากำลังเรียนอยู่เนี่ยสามารถที่จะเข้าใจเนื้อหาทางด้านเศรษฐศาสตร์นะคะแล้วก็เชื่อมโยงทฤษฎีองค์ความรู้ที่อาจารย์ทุกท่านเนี่ยได้สอนในตำราเรียนในห้องเรียนเนี่ยกับโลกแห่งความเป็นจริงได้ดีขึ้นนะคะนอกจากนี้นะคะคณะของเรายังมีความหลากหลายนะคะในตัววิชาในหลักสูตรนะคะไม่ว่าจะเป็นเศรษฐศาสตร์การขนส่งนะคะเศรษฐศาสตร์ทรัพยากรธรรมชาตินะคะเศรษฐศาสตร์สิ่งแวดล้อมเศรษฐศาสตร์พลังงานหรือไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเทคนิคการประเมินมูลค่าทางเศรษฐศาสตร์ต่างๆนะคะเราก็มีให้น้องๆที่สนใจในสาขาวิชาเฉพาะเนี่ยได้เลือกเรียนตามความสนใจด้วยนะคะเพื่อเพิ่มความหลากหลายในมุมมองแล้วก็องค์ความรู้ทางด้านเศรษฐศาสตร์ให้น้องๆที่เลือกเข้ามาเรียนที่นี่นะคะ อาจารย์รับประกันว่า4ปีนะคะถ้าน้องๆเลือกเข้ามาเรียนที่นี่ เป็นครอบครัวเศรษฐศาสตร์ศรีราชาของเราจะเป็น4ปีที่ไม่มีคำว่าน่าเบื่อนะคะน้องๆจะได้รับองค์ความรู้ทางด้านเศรษฐศาสตร์ที่หลากหลายนะคะ ที่ไม่ใช่แค่องค์ความรู้ในห้องเรียนอย่างแน่นอนนะคะ ถ้าน้องๆต้องการข้อมูลเพิ่มเติมนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัววิชาต่างๆที่เราเปิดนะคะหรือว่าตัวข้อมูลเกี่ยวกับหลักสูตรนะคะการรับสมัครต่างๆนะคะก็ขอเชิญให้น้องๆเนี่ยติดต่อนะคะเข้ามาสอบถามทางอาจารย์แล้วก็เจ้าหน้าที่ที่คณะได้นะคะ สุดท้ายนี้นะคะอาจารย์ก็หวังว่าน้องๆจะให้โอกาสคณะเศรษฐศาสตร์ศรีราชานะคะแล้วก็มาเป็นครอบครัวคณะเศรษฐศาสตร์ศรีราชาด้วยกันนะคะขอบคุณค่ะ